สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรองเท้าวิ่งจาก Brooks กันนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ Brooks Ghost 12 Run Boston Edition นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรองเท้า Limited Edition นะครับที่ทำออกมาร่วมกับงาน Boston Marathon นะครับ แล้วก็งาน Boston Marathon ในปีนี้เนี่ยโดนผลกระทบของไวรัสโคโรนานะครับ หรือว่าโควิด -19 นั่นเองก็ทำให้เลื่อนงานออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ทาง Brooks เองก็จะมีกิจกรรมนะครับที่เป็นแบบ Virtual Run ให้ทุกคนมาร่วมสมัครลงทะเบียนกัน แล้วก็ร่วมวิ่งเพื่อรับเหรียญแล้วก็รับเสื้อนะครับ และก็จะมีแพ็กเกจพิเศษที่จะมาพร้อมกับรองเท้าวิ่งรุ่นพิเศษคู่นี้นะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมาเล่าถึงกิจกรรมให้ฟังนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เรามาทำการแกะกล่องกันก่อนเลย ซึ่งรุ่นนี้นะครับไม่เพียงแค่ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นลายพิเศษแล้วนะครับ ตัวกล่องก็ยังจะมาพร้อมกับลวดลายพิเศษนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพวาดการ์ตูนนะครับ ที่เป็นนักวิ่งต่างๆ ที่มาร่วมงานของ Boston Marathon นั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหลากหลายมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนแก่นะครับ แล้วก็มีการแต่งตัวแบบแฟนซีด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆ ของทางตัวกล่องรองเท้าของ Brooks Ghost 12 คู่นี้นะครับผมก็จะมีเนี่ยครับมีภาพวาดการ์ตูนน่ารักน่ารักเลย แล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นการวาดภาพจากด้านหลังนะครับ ซึ่งเวลาเราดูจากด้านหลังเนี่ยก็คือหลังกล่องตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพการ์ตูนต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่น่ารักแล้วก็น่าสนใจนะครับสำหรับ Ghost 12 Run Boston Edition คู่นี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับผม เมื่อเปิดออกมานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับกิจกรรม Brooks Run Boston VR 2020 นะครับ ที่จะเป็นการวิ่งแบบ Virtual Run ให้ทุกคนได้มาลงทะเบียนแล้วก็มาสนุกกันนะครับผม ภายในแพ็กเกจนี้นะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่มาพร้อมกับรองเท้ารุ่น Limited Edition นะครับมีจำนวนจำกัด แล้วก็มาพร้อมกับเหรียญนะครับแล้วก็เสื้อ ซึ่งเหรียญกับเสื้อเนี่ยเวลาที่เราวิ่งครบระยะแล้วนะครับส่งผลงานครบระยะ แล้วก็ทางผู้จัดงาน Virtual Run เนี่ยเขาก็จะส่งเหรียญกับเสื้อมาให้เรานะครับตัวเหรียญเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Brooks แล้วก็มีคำว่า Boston นะครับ2020 เป็นสีน้ำเงิน ตัวเหรียญก็เหมือนเป็นรูปเมืองนะครับของทางบอสตัน ด้านหลังก็สวยงามนะครับ เป็นสีเงิน สายก็สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลย เป็นโทนน้ำเงินเหลืองนะครับสำหรับ Brooks Run Boston Marathon ปีนี้นะครับผม สำหรับตัวเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นผ้าทำสีมาอย่างดีนะครับ สวยงามเป็น Brooks 2020 นะครับ เขียนคำว่า Boston นะครับ ตัวลายเสื้อผ้านะครับ ก็จะเหมือนกับลายของรองเท้าที่จะมีรูปตึกรูปตัวเมืองของทางบอสตันนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงหน้าอกสักนิดหนึ่ง นะครับผมก็จะมีคำว่า Brooks แล้วก็บอสตันคำใหญ่นะครับ ตรงแขนเสื้อเนี่ยก็จะมีเขียนคำว่าบอสตันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแขนเสื้อด้านขวา อันนี้จะเป็นแขนเสื้อด้านซ้ายนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยว ไว้เราค่อยใส่เอามาอวด เอาละ ก็ถึงแก่เวลาที่เราจะมาแกะกล่องกันแล้วนะครับผม สำหรับตัวรองเท้าเนี่ยก็ภายในกล่องนะครับ ทาง Brooks เนี่ยก็เขียนมาว่าเป็น We Run on Science นะครับ ก็คือมีการคำนวณมีหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เพื่อการวิ่งที่แฮปปี้นะครับ มีการวิ่งที่สนุกขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละไม่รอช้าเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับผม Brooks Ghost 12 Run Boston Edition โอเค มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับสำหรับรองเท้าลายพิเศษแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะบน upper เนี่ยก็จะมีรูปเมืองที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับทั้งสองข้างนะครับผมเอาละเรามาดูรายละเอียดแล้วก็เทคโนโลยีของรองเท้าคู่นี้กันนะครับสำหรับ Brooks Ghost 12 นะครับในรุ่นปกติเนี่ยทางประเทศไทยได้เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีลายพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับนั่นก็คือมีการสกรีนรูปตัวเมืองของบอสตันนะครับเพื่อให้เข้ากับธีมสีของ Boston Marathon ในปีนี้ก็คือสีน้ำเงินเหลืองนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับ upper เนี่ยมาพร้อมกับผ้าตาข่ายก็จะเป็นผ้าลื่นๆแล้วก็มีการทำลายต่างๆนะครับลายของตัวเมือง ตรงกลางเท้านี้ก็จะมีโลโก้ของ Brooks อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสัมผัสนะครับที่เป็น 3D Fit นะครับผมซึ่งเทคโนโลยีของทาง Brooks เนี่ยก็จะใช้ 3D Fit Print เข้ามาใช้งานนะครับเพื่อให้เป็นเหมือนโครงสร้างของตัว Upper แล้วก็ให้โอบกระชับนั่นเองนะครับผมตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีคำว่า Ghost 12 ครับชื่อรุ่นของรุ่นนี้เป็นฟองน้ำที่มีรูระบายอากาศครับค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวแล้วก็หนาตัวเชือกนะครับมาพร้อมกับลายที่เป็นเข้ากับธีมสีนะครับเป็นเชือกแบนแล้วก็ดูแล้วจับแล้ว texture ก็ค่อนข้างที่น่าจะมัดทบเดียวแล้วก็เอาอยู่นะครับความยาวของเชือกก็ถือว่ายาวพอสมควรนะครับสามารถร้อยตรง runner loop ตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะเหลืออยู่นะเดี๋ยวต้องไปลองกันก่อนตรงส้นนะครับ heel counter ด้านในก็จะมีแผ่นแข็งๆซ้อนอยู่นะครับสูงขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้ยาวขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสะท้อนแสงเขียนว่า Boston 2020 นะครับ ก็ด้านในของข้างนี้นะครับ ตรงแผ่นรองก็จะเขียนว่า Cushion นะครับ ก็จะสื่อถึงรุ่นนี้ว่าจะมีความนุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงรอบๆข้อเท้าตรงนี้ก็จะมีการบุฟองน้ำแล้วก็ใช้เป็นผ้าค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆนะครับ เวลาลูบแล้วก็ให้สัมผัสที่ดีมากๆเลย ตรงใต้ลิ้นรองเท้าก็เช่นเดียวกันนะครับผมเอาล่ะเรามาดูถึงเทคโนโลยีของพื้นชั้นกลางครับ พื้นชั้นกลางของ Brooks Ghost 12 คู่นี้นะครับ ก็จะใช้โฟม 2 ชนิด นั่นก็คือ Biomoco DNA นะครับ ที่จะเป็นโฟมหลักของ Brooks Ghost 12 คู่นี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงนี้นะครับ เต็มแผ่นไปเลย แล้วก็ใช้ร่วมกับโฟม DNA Loft นะครับ ที่มีความนุ่มมากกว่า Biomoco DNA นะครับ ก็จะอยู่ตรงช่วงบริเวณส้นเท้าข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่ดีไซน์ออกมาเพื่อเป็น Daily Trainer นะครับ แล้วก็เป็นการวิ่งแบบ long run เพราะฉะนั้นการรองรับแรงกระแทกการสวมใส่สบาย ความนุ่มเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาเต็มนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ใครที่ชอบลงส้นเท้าด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ DNA Loft มาให้นะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของความนุ่มแล้วก็การรองรับแรงกระแทกนั่นเองนะครับ เท่าที่สัมผัสนะครับ ส่วนตัวยังไม่เคยใส่รองเท้าวิ่งยี่ห้อ Brooks มาก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้เท่าที่สัมผัสก็รู้สึกว่ามีความนุ่มแล้วก็มีความแน่นนะครับ ส่วนตรง DNA Loft เนี่ยก็เรียกได้ว่ากดแล้วรู้สึกจะนุ่มแล้วก็มีความเด้งๆหนึบๆพอสมควรเหมือนกันนะครับผม เอาละมาดูพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็สัมผัสแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ มีการแบ่งชิ้นส่วนตรงหน้าเท้านะครับ ออกเป็นถึง 4 ชิ้นตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ ในเวลาวิ่งเวลาเราลงเท้าแล้วก็วิ่งออกไปตรงนี้นะครับ พอพื้นชั้นนอกที่มีการแยกชิ้นส่วนกันเนี่ยก็จะไม่รั้งกันนะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นขึ้นกว่าปกตินะครับผม ในส่วนของตรงส้นเนี่ยก็จะติดมาให้อย่างหนาเลยนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของความทนทานใครที่อย่างที่บอกใครที่ลงส้นตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าพื้นชั้นนอกยางเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับ ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานไปนะครับ โอเคเรียกได้ว่ารองเท้า Brooks นี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีลวดลายที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเอาจริงๆก็คือขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ใครที่ชอบรองเท้าที่มีลวดลายรองเท้าที่มี limited เนี่ยก็จะดูว่าคู่นี้เขาสวยงาม ส่วนตัวผมก็ว่ามันก็สวยนะ แต่ใครที่แบบชอบที่จะลายเรียบๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักนะครับ แต่ถือว่าคู่นี้เป็น Limited Edition แฟนๆ Brooks ก็น่าจะสะสมไว้สักคู่หนึ่งนะครับ เพราะมีจำนวนจำกัดมากๆ มาพูดถึงในเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับ น้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ 296 กรัมสำหรับไซส์ 10 US นะครับ ความยาว 28 เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่หนักแล้วก็ไม่เบานะครับสำหรับสาย Daily Trainer ก็ถือว่าโอเคนะครับ รับได้น้ำหนักที่ต่ำกว่า 300 กรัมในไซส์ 10 US เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นรองเท้า Daily Trainer เป็นรองเท้า long run เนี่ยก็มีน้ำหนักที่ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ แล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ดี สำหรับการใส่วิ่งแล้วจะเป็นอย่างไรนุ่มจริงหรือเปล่า DNA Loft จะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ Bio Mogo DNA เนี่ยจะนุ่มแล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวทางผมต้องขอไปลองใส่วิ่งกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับผม ส่วนใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ ในราคาของคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ 5,400 บาทนะครับสำหรับสีปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,600 บาท ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ สามารถลงทะเบียนสมัครกิจกรรมกับทาง Brooks นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมวิ่ง Virtual Run Brooks Run Boston VR 2020 นะครับ จะเป็นราคาพิเศษนะครับ ในราคา 4,000 บาท คุณก็จะได้รองเท้าแล้วก็ได้เหรียญแล้วก็ได้เสื้อนะครับ หากใครที่สมัครแล้วเนี่ยทาง Brooks เขาก็จะส่งรองเท้ามาให้ก่อน เพื่อนำไปวิ่งแล้วก็ส่งผลใน Virtual Run ที่คุณสมัครนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอครบระยะนะครับ ทาง Brooks ก็จะส่งเสื้อกับเหรียญมาให้คุณ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ต้องรีบหน่อยนะครับผม เพราะว่าแพ็กเกจเนี้ยรองเท้าคู่นี้นะครับมีจำนวนจำกัด อีกทั้งยังมีการแบ่งเพศนะครับ ชายหญิงก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วย สำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พรีวิว Brooks Ghost 12 Run Boston Edition คู่นี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเราครับผม หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางผมก็จะเข้ามาตอบมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปรีวิวนะครับ สวัสดีครับ